แล้วพี่น้องยางซีนสุกแล้วพี่น้องไอ้บันนี้สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ตสุขูสุขคนนะสบายดีเอซทุกท่านที่ติดตามแล้วกับห้ามส้มนะวันนี้กะทหารัดแรงก่อนพี่น้องเอ้คนทางระตุกนี่ราะว่าน,นี่ mu này mình hà gìn lẽ bữa nay nè, gia tốc rồi nè, hà rút, út đi rút là bớt dễ dàng, coi thằng keng, thằng keng khơi nâm tàu hí nè, thằng keng nâm tàu Nó bỏ khơi, yêu thuy, xin lỗi đây vì nón, cặp về lún đi tàu hao xồm nâm đều vì nón, lăng cha gia tốc là vì nón ấy, cứ cái này sáng ngắt này. เสียงน้ำโอ้น้ำไหลโดปลากระไลเนี้ปลาแล้วก็มันก็ลงแล้วนะลงเซอร์ห้วยใหญ่เลี้ยปลากะตามห้วยน้อยนี่กะพอเฟสเฟ้นก็ไปทางท่ำกระพุ่ง้เพิ่งว่าได้ทางท่ำกระพุ่งน้อยเบิกยังเห็นเหล่าเบาได้ กลับไปรุ่นที่ตามเพิ่มนึ่เดียวอีกคือก้าวได้พี่น้องเลยเลาะมาไปว่ายก่คนพี่น้องลงไปเซอร์ทำกระพุงน้อยนะ nhìn nó có tôm khô bị đai dám kỳ nì phải không ơi hồn khủi nhớ như thế à, mình bị tốt giá mình bị thư khắc đấy chắc chắn là hồ chắc chắn là hàng nó nó có tôm khô mình hàng nhỏ hoặc là có đi hồn khủi nhớ นี่ก็จักรตูร้พายูพี่น้อ,อยมีก็มาขามพอมคอยกับหากะเคยมาได้นน่ลเลาะมือก่อนพี่น้องบันนี้นะอ้อมหอดทางใหญ่นะระวังมาทางมากนัก่ะเห็นทีมงานเขาหัวหน้าดอนไปนะ เพิ่นได้เห็นหางคอกะในผ่านปซิวเพิ่นเอาเสื้อถงเฮอขาหนึ่งน้องกะครอบเจอเล,ยลายๆเมื่อโคกินนะตัวใหญ่จะได้เบิง่งเห็นเยอะในเอาน้ำเพิ่นขาหนึ่งเพิ่นเธอีนกะ มันแ้กก็อยู่ในป่าละปั่นเดียวนะได้เลยนะน้องอปั่นเดียวครบเดียวกินก็เมื่อให้เขาไปกินก่อนมาหาบะเพ็ดก่อนบะเพ็ดมาแล้วก็ประจักนะนี่ก็ได้เวลาห้าโมงก,กว่าๆอลไพี่น้องเคยฮอดหกโมงละนี่ก็ยังงมเท้าอยู่พี่น้องเอ้ยไม่ได้เอาโคมมานะขันเพิ่ไมไปสิเมฮอดบอดนั่นนะมาฮอนด,ดานะจันแล้วพี่น้องนี่ว่าขำเลย ระหว่างทางมากกินนี่ก็เห็นนกเจ้างนกเพลินนะตัวใหญ่เติบได้พี่นอ้องเลยมีท่านได้ยิงมันซจำนกเพลินว,วันนี้ก็กินนี่ก็ฝนห่าก็หญ้าปอกปแตกปอกแตกด้ี่น้องเลย,อยคอยนึกว่ามันละห่มคอยทางมือเลยโค้มดูได้มากจ้อมฝนห่มสป้าเป๊ะไปะแล้วคอยมือ น่าเลยพี่น้อนงเอ้ยเมล็ดน่าจะตกอีนเบิง่งไงผลเนี่ยกบมาบอกก่อน,นะนก่อนนะพอเพ็ดเปละมาแล้วบ่นะเพิ่งไปหานัาแลงแล้วพี่น้องเอ้ยได้หมูะนี่กะไม่ได้เพื่อนกะทีมงานเขาก็น่าเพิ่นเธอเียนเห็นแล้วพี่น้องเอ้ยมาเป็นโคแล้วล่ะพี่น้อ <c oughs> นนง ย่างขาหนึ่งเป็นปทันได้อน,นั้นแหละพักแล้วเป็นไรยงนเธอจะส่งมาเป็นเธอเป็นขาเลยนะขานึงก็คพบเจอเป็นหลายๆแล้วมาฮอนบอลแล้วนะพี่น้องเอ้ยเขิงเปย์ยางเขิงเพื่อมันละไม่ได้ว่ายางสีมีมีสีมีมหิ้วพี่น้องเอ้ยเป็นนะไรเลยในพันไงมานนะไปแน่ไปได้นนไ,ดไ่ได้ไปเลยบ่ เลยเจ้าคือเดียวคือเดียวอาก็ไปพ้อเขาเฮอะีิเห็ดนั่นในชินเห็ดนี้อืมในชินเห็ดมากระโคอันนี้แหละกินบ้านนี้กินแรงน่ะพี่น้องนี่ก็ซอยแล้วเลยพี่น้องเอ้ยซอยแล้วแล้วก็ได้หลายเติมนะขานึงอ่ะเออเหงคืนบัตที่นะพ่อ ข้ากะหายขึ้นแล้วได้พี่น้องเอ้ยว,วันนี้กะสุกแล้วบ่าเออเออซุกแล้วบ่เพลทเพิ่นอย่าเท่านะคอยกะโคชีนเห็นต่อให้เขาไปกินกินแรงแล้วบาทนี้พี่น้องเอ้ยเข้าก็เยอะอน,นะนะพักเชอร์มอลไปแล้วล่ะส่วนช่วงนั้นกะตาแห้งนะใครได้แต่มันมีแมสผ่าน มันมีแม้นอันนั้นว่ามีแม้นอย่างว่ะใช่ไหมแต่ฮ้อนถ้าได้แบบนี้นะไอมันเทาขึ้นีเยอะก็มีมใครแน่มื่อนี่มาไปกินพ่อกินยีน่หรอพี่น้องเลยมากับแม้นกุเจ้ามันอันนั้นไวแล้วบ่กุเจ้ามีเยอะไปน้ำบ่กุเจ้าคังไวล้ละ กินปนข้าพ่อไว้เฮยู่บ่อนพ่อบ่อนเลย <c oughs> ข้าวอิ่มแล้วเนาะอย่ามาเลยม,มาเฮ็ดกินแล้วแบบนี่พี่น้องเอ้ยโคสีนเห็นโคเฮ้ยมันสุกก่อนพี่น้องเอ้ยใส่เสื้อน้ำเสื้อน้ำกับเสือ้อสักหน่อยแล้วบบบนี้แบบเสือส้อลายตัวโคสีนนี่ ว้าแท้เลยพี like, so <that ites> <that> ่น้องเอ้ยไม่เคยกินยิ่งเคยชินเห็นนะห่างเคยลองเท่านี้ละสุกแล้วพี่น้องเอ้ยบะนี้ในี่นไมีตะปฟงลงมากินแล้วบะนี้เนี่ยหอมขนาดเลยพี่น้องเอ้ยเชื่อมมัดสมหน่อยนึงเชิญอมมัดสมห่างนึงนะอี่ก็ มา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 พร้อมไพี่น้องมาหนิกินข้าวแรกนะโอ้อาหารข้าวสันดีและบาดนี้กินโคเหิน้อน,นี้แหละมาป้าเท่วนี้แหละได้กินโคเห็นแซ่บๆนะพี่น้องอือโอ้ยกยันเราพิชโอ้ตอนนี้กะกินข้าวกินน้ำไปแล้วได้พี่น้องเอ้อยออนนก,กินข้ากนนว,วก,ากินน้ำแล้วกะ เฮ็ดฆ่าย่างสีนไว้นะเพราะว่ามันเลยจะเม้าโคกินล่ะมาเฮ็ดฆ่าย่างไวนะ้นะพี่น้องเนี่ยเฮ็ดแล้วล่ะมันน,นะนี่ก็มาคันเชเกอร์นะสีนี่ก็กระไลเติบได้พี่น้องขานึ่งกะสมกับตัวใหญ่และพระเจ้าผสมคนกินไม่ได้หลายนะก็เลยยันกินกับไม่ได้เปิงไปเลยได้พอได้อันเมื่อเฮิร์ดเมือ่อซานแนะ่ อันได้ตัวใหญ่หรือว่าได้หลายเนี่ยกรันี่นะมาย่างวันนี้พี่น้อง แล้วพี่น้องยางดินถือว่าโอเคแล้วนะจำนี้ก่ะสำหรับคลิปนี้กะจะได้จบลงจำนี้แล้วขอบใจพ่อแม่พี่น้องท,ที่ติดตามครับชมนะพบพอกันใหม่ในคลิปหน้าพี่น้องคลิปนี้กะสิขอกล่าวคำว่าสบายดี